สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประกอบตู้ลำโพงกันอีกตู้นะครับ อันนี้จะเป็นตู้ลำโพงที่เป็นขนาดไซส์ของ Marshall Stockwell ครับ เป็น Stockwell 2อ่ะที่ว่าเป็นตู้ขนาดเล็กๆ อันนี้ดีอยู่นะ มันขนาดจะพอๆกับ ขนาดพกพาน่ะมันจะเล็กกว่าของ Kilburn หน่อย ของ Marshall Kilburn ถ้าคุณรู้จัก Marshall Kilburn ก็คือมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง แล้วก็พกพาง่าย แต่ว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งที่เป็นของ Marshall น่าจะ Stockwell นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันจะเล็กกว่า แล้วก็ขนาดมันกำลังดีครับ ผมก็ไปสั่งตู้มาจำไม่ได้แล้วว่าร้านไหน ก็ได้ตู้มาก่อนหน้านี้ผมก็ประกอบเสร็จไปแล้วแหละ แต่ทีนี้ก่อนหน้านี้ผมใช้ดอกของออร่าครับ ดอกออร่าก็คือดอกนี้ ผมฟังเสียงแล้วผมก็ชอบนะ ผมชอบเสียงมันมากเลยตู้นี้มันเบาแล้วมันก็พกพาสะดวก แล้วก็ใช้ลำโพงแค่2ดอกเองสูตรนี้ แต่ทีนี้ลำโพงออร่าเนี่ยมันแค่10วัตต์เอง เนี่ยดอกเนี้ยมันแค่14โอห์ม10วัตต์เอง ผมมองว่าตู้มันใหญ่มันน่าจะอัดได้รุนแรงกว่านี้ ผมก็เลยไปถอดดอก HK จากอีกตู้หนึ่งมา จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ HK ตัวนี้6โอห์ม15วัตต์ ซึ่งมันจะต้องรุนแรงกว่าแน่นอนครับ เพราะว่าตัวนี้มัน15วัตต์ไง แล้วก็6โอห์ม แค่ดูรูปร่างหน้าตาก็ HK กินขาดเลยครับ เห็นไหมดูขนาดของ HK ดิ ใหญ่กว่ากันเยอะ เนี่ยครับ ขนาดแม่เหล็กมันอะแม่เหล็กมันโคตรใหญ่เลย แม่เหล็กมัน3นิ้วอะแค่แม่เหล็กมันเฉยๆอะแม่เหล็กก็3นิ้วอะ เนี่ยครับ และดอกมันสูงมาก ผมก็เลยมองว่าอุ้ยเบสมันต้องหนักแน่นแน่นอน แต่ผมยังไม่เคยลองนะ เดี๋ยวจะมาลองกับพวกคุณด้วยคลิปนี้แหละ เนี่ย เป็นไง ตัวนี้ และแอมที่ผมใช้ครับ ก็จะเป็นแอมตัวไหนไม่ได้ครับ เป็นแอมที่ผมใช้อยู่ประจำ 502 MT ตัวนี้ธรรมดานะ ไม่โมคาปาหรอก ขี้เกียจละ เพราะว่าผมจะขับลำโพงแค่2ดอกเอง ลำโพงที่ผมจะขับก็คือจะมีแหลม1ดอก แล้วก็ตัว HK นี่อีก1ดอกแค่นั้นเอง นี่ครับ ตัวตู้ผมก็ประกอบไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมได้ทำการอุดกาวให้มันทั้งหมดเลยนะเนี่ยขอบเนี่ยผมเอาปืนกาวยิงเลยยิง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 เพราะว่าไม่ให้ลมมันรั่วครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นกาวสองหน้าแปะ ไว้รอบเลย แล้วก็ด้านในครับให้ดู สูตรนี้ผมจะใช้แบตสว่านไฟฟ้า2ชุดนะ ดูงี้เหมือนเป็นชุดเดียวแต่ให้ดูด้านข้างครับนี่ เป็นไง อัดเข้าไปเลยข้างในใต้ล่างอีกชุดหนึ่งนะ แล้วผมเอามาวางซ้อนกันข้างล่างหนึ่งแล้วก็นี่อีกหนึ่ง ก็เลยเป็นแบตเตอรี่2สว่านไฟฟ้า2ชุดครับ ก็เป็นแบต8ก้อนนะเพื่อว่าจะให้มันอึดกันไปเลย ส่วนแหลมก็จะใช้ HK 2 นิ้วครับนี่เห็นปะ HK 2 นิ้วแล้วก็ผมยิงกาวอุดเลยกาวอุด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 เพื่อจะทำให้เป็นตู้ปิดแบบ โคตรดีอ่ะนี่ด้านบนก็ อุดกาวอีกสวิตช์อุดกาวปืนกาวยิงอย่างเดียวเลยครับ เพื่อจะให้เป็นตู้ปิดครับส่วน capa ที่ใช้กับเสียงแหลม ใช้ 2.2 ไมโครนะ มาตรฐานผมอยู่แล้ว 2.2 ไมโคร 50 โวลต์ตัวนี้ ส่วนสวิตช์เป็นสวิตช์ธรรมดาไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยนี่ แล้วก็ตู้หุ้มหนังธรรมดาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่า นี่ครับ 502 MT ประกอบไปเลยครับ เดี๋ยวผมว่าผมยึดลำโพงก่อนดีกว่าแล้วค่อยยึดสายเสร็จแล้วค่อยเสียบเข้าไปเนาะ มันจะได้ง่ายๆหน่อย โอเคเดี๋ยวผมทำการยึดตัวลำโพงก่อน ตัวลำโพงมันจะพอดีเกินครับพอดีมากเลยแทบจะยัดไม่ลงเลยนะ เพราะว่าตูดแม่เหล็กมันใหญ่เนี่ย มันพอดีกับช่อง ตัวนี้พอดีเกินเลยนี่ครับเดี๋ยวลองยัดเข้าไปก่อนแล้วก็จะ นี่ยัดอย่างนี้ไม่ได้ด้วยนะคุณต้องเก็บสายไฟอย่างนี้ก่อนอะดูดิ ต้องเก็บสายไฟไว้ก่อนเพราะว่าร่องมันพอดีเกินไป ต้องเก็บสายไฟเนี่ย ไม่งั้นยัดไม่ลงครับ โอเคได้แล้ว ไม่รู้ว่าจะติดอะไรหรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่ได้ลองเหมือนกัน นี่ครับยัดลงโอ้โห ติดพวก connector อะไรต่างๆตรงนี้อีกตรงขั้วมันนี่มันใหญ่เกิน นี่ครับ คือมัน3 นิ้วที่แน่นมากแน่นด้วยคุณภาพเลย ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้3 นิ้วตัวนี้มันมาจากลำโพง ประกอบกับลำโพงตัวไหนผมซื้อมานานแล้วนะแพงอยู่นะ HK ตัวเนี้ย ผมซื้อมาดอกละเกือบ200เลย คู่หนึ่งนะคู่ละเกือบ400อ่ะ ประมาณคู่ละ350อ่ะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมทำการยึดก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันแน่นมากเลยแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมตอนนี้ผมทำการยึด สกรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ยึดไป จริงๆผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าหน้าดอกลำโพงมันสูงมากเลยเห็นไหม ตรงเนี้ยมันเป็นดอกที่สำหรับยึดจากด้านในออกมาน่ะยึดจากด้านในออกมาข้างนอกอะ ตรงเนี้ยมันก็เลยมีแกบอยู่มีช่องว่างอยู่มันเลยจะต้องแปะเทปเดี๋ยวผมดูก่อน ถ้าลมมันรั่วผมจะเอาปืนกาวมายิงเลย แต่เดี๋ยวลองเสียงก่อนว่ามันรั่วหรือไม่รั่ว แล้วก็ดอกมันสูงเกินไปครับพอดอกมันสูงแล้วถ้าเราเอาผ้าหน้าตู้มาติดนะ มันจะพอดีเกินไงมันจะพอดีกับขอบดอกไม่แน่ใจว่ามันจะชนหรือเปล่า เนี่ยครับเดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าผ้าหน้าตู้ผมเป็นอย่างนี้นี่ผ้าหน้าตู้ผมต้องมาตัดขอบนี่ออกเลยนะเพราะว่ามันติดขอบลำโพงก็เลยต้องมาตัดขอบตรงนี้ออก ก็เดี๋ยวจะอุดปิดอย่างเงี้ยได้อยู่ได้พอดี โอเคเราประกอบแอมกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ลำโพงดอกลำโพงใหญ่มาก แม่เหล็กใหญ่มาก โอเคเราก็ ทำการ ต่อลำโพงกันครับ โดยจะใช้ไขควงสีส้ม ไปไว้ไหนแล้ววะ ไขควงสีส้มผมไปไว้ไหนแล้ว นี่ เอามาไข สูตรนี้ไม่แพงนะใช้งบประมาณ น่าจะ 1,500 อยู่นะน่าจะประมาณ 1,500 บาทประมาณเนี้ยไม่เกิน 1,500 หรอก ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 เนี่ยไม่ชัวร์ราคาแต่ว่าราคาจะอยู่แค่ประมาณนี้แหละครับ ไม่แพงมากครับ สูตรนี้ สำหรับสายประหยัดเลยเพราะมันใช้ลำโพงแค่2ดอก ส่วนใหญ่มันจะแพงแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่อันนี้ถ้าแบตสองชุดอย่างเงี้ย แบตก็ประมาณ300ละเนี่ยเพราะว่าชุดหนึ่งไอ้แบตสีน้ำเงินเนี่ย ชุดหนึ่งนะผมซื้อมาชุดละประมาณ150 บาท สองชุดมันก็ประมาณ300ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันพังง่ายอยู่ แบตสว่านไฟฟ้า ถ้าใครมีงบประมาณก็ซื้อของดีๆเลยก็ได้ครับ แต่ข้อดีของแบตสว่านไฟฟ้ามันก็ดีตรงที่มันราคาถูกนี่แหละ โอเค แล้วก็เสียงแหลมก็ยึดเข้าไปอีก ดูขั้วให้ถูกนะครับขั้วไอ้ตรงนี้ ให้ดู ขั้วมันจะอย่างนี้บวกลบลบบวก ก็คือขั้วลบมันจะอยู่กลาง นี่ครับเฉพาะ 502 MT นะถ้าแอมบอร์ดอื่นก็ต้องไปไล่ขั้วดูกันอีกทีหนึ่ง ว่าขั้วมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวให้ดูเสียงแล้วพวกคุณจะอึ้งไปกับผมนี่แหละ ผมว่าเสียงมันดีใช้ได้แต่ว่า กับดอกออร่านะ ดอกออร่าตัวเก่าอะแต่ดอก HK ยังไม่ได้ลองและก่อนหน้านี้ผมอุดลมไม่ค่อยดีด้วยยังเสียงดีอะแต่ทีนี้พอผมอุดลมดีแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะประมาณไหนโอเค ยึดเรียบร้อยแล้วให้มันแน่นหนา จากนั้นก็ ประกอบเลย สายไฟนี่เดี๋ยวค่อยเสียบก็ได้ อันนี้ เสียบเข้าไปเลย นี่ ตามจริงเราจะต้องอุด ลมตรงนี้ให้ดีด้วย แต่ว่าผมน่าจะยังอุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แน่เลย อ้าวแล้วไอ้ตัวนั้นผมหายไปไหนวะ เดี๋ยวแหวนผมหายครับเดี๋ยวไปหาแหวนก่อน โอเคเดี๋ยวผมขอไขตรงนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ไปทำการยึดแผ่นมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ เพื่อความรวดเร็วก็เลยไปยึดมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วโดย ผมจะต้องหันตู้อย่างนี้ดิ นี่ครับ ก็จะมีวอลลุ่มทองอยู่อันหนึ่งเพื่อว่าเป็นความเท่ จะได้เท่ครับ วอลลุ่มอันทองก็จะเป็นวอลลุ่มครับส่วนอันกลางปรับเบส อันซ้ายสุดเสียงแหลมส่วน headphone ไม่ได้ต่ออันนี้จุดชาร์จครับ นี่ครับมีสวิตช์ปิดเปิดแต่ว่าไม่มีที่เช็คแบตนะก็เลยไม่รู้ว่าแบตหมดหรือไม่หมด โอเคส่วนผมก็เก็บสายไว้เรียบร้อยแล้วนี่นานๆจะทำตู้ให้มันดูดีกับเขาบ้างปกติจะทำขี้เหร่เดินสายขี้เหร่ขี้เหร่ครับ แต่พอตู้นี้ก็ต้องเดินสายให้มันสวยหน่อยให้สมกับช่องยูทูบเบอร์ชื่อดัง <laughs> ทำให้มันสวยนะจะทำก็ทำไม่ได้ครับแต่ถ้าส่วนใหญ่จะทำขี้เหร่ครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์ของผมนี่ครับอันนี้ก็เลยเดินสายให้มันดูเรียบร้อยหน่อยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วผมก็ไปอุดกาวมาแล้วผมเอาปืนกาวยิงแม่งหมดเลย ยิงแม่งให้หมดเลยเนี่ยลมมันจะได้ไม่รั่วครับ อุดเข้าไปเลยเอาให้เต็มที่ แต่ทีนี้ตรงนี้จะมีแกบนิดหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า กลัวว่า มันจะมีลมรั่วแถวๆนี้เหมือนกันนะเพราะว่าแบตตรงนี้ดันสูงไปนิดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเอายังไงเดี๋ยวลองประกอบยึดก่อนแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไง วิธีประกอบนี่ผมจะเขียน ข้างบนไว้ด้วยเวลาประกอบเราต้องยึดร่องเดิมของมัน มันจะได้ไม่ผิดพลาด โอเคครับเดี๋ยวเราจะได้มาลองเสียงกันดูดีกว่าว่า เสียงจะเป็นอย่างไรแป๊บหนึ่งขอไขสกรูกันก่อน กลัวว่าตรงนี้มันสูงไปว่ะ กลัวว่ามันจะลมมันจะรั่วตรงนี้ครับเดี๋ยวขอเช็คก่อน ถ้าลมรั่วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้สปองไอ้ฟองน้ำ มาอุดอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ขอยึดทดสอบก่อน ว่าลมมันรั่วไหมเนี่ยตรงนี้มันดันสูงไปหน่อยมันติดแบตครับแบตมันสูงไปนิดหนึ่ง พลาดไปนิดหนึ่ง โอ้ พลาดไปนิดหนึ่งครับไม่แน่ใจว่า แบตตรงนั้นจะติดหรือเปล่าไม่ชัวร์ครับถ้าติดเดี๋ยว ขอเช็คก่อน ขอลองก่อนแล้วกัน ว่าจะติดไหม โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะจะได้มาลองเสียงกัน โอเคครับผมลองเสียงแล้ว <laughs> ลมรั่วครับเดี๋ยวขออนุญาตไปยึดดอกใหม่กันก่อนดูดิ ป๊อกป๊อกป๊อกเลย เนี่ย คุณดูถ้าลมรั่วเสียงมันจะอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมันจะดังเฟกเฟกเฟกเนี่ยแหละเสียงลมข้างหน้ามันรั่วครับตรงเนี้ยมันรั่วตามขอบขอบพวกเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปอุดใหม่ก่อน ดูดิ เนี่ย มันเลยดังเงี้ยแปะแปะแปะเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปอุดใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่แป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้ลองแป๊กๆให้พวกคุณดูเลย เนี่ย เห็นไหม มันลมรั่วครับเดี๋ยวขอไปเช็ครูรั่วก่อน โอเคนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ผมไปแก้มาแล้วนะครับผมจะให้ดูว่าผมแก้ยังไง โอ้โห ไปเสียเวลาอีกสักพักหนึ่งกับการแก้สูตรนี้เลยคือลำโพง HK อ่ะมันมีขอบไง มันมีขอบด้านหน้าเดี๋ยวได้หยิบมาให้ดูด้วยดีกว่าแป๊บหนึ่ง คือตัวลำโพง HK 3 นิ้วตัวนี้มันเป็นดอกที่เหมาะสำหรับประกอบจากข้างในตู้ออกมานอกตู้ครับ นี่ จะให้ดูครับคือลำโพงมันเป็นแบบนี้ไง พอดีผมมี2ดอกเห็นไหม มันมีขอบตรงเนี้ยเห็นไหม คือมันให้ประกอบจากด้านในออกไปข้างนอกนะแล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็น อุดพอดีนะไม่ให้ลมมันรั่วแล้วผมเอาไปประกอบจากข้างนอกเข้าไปพอประกอบจากข้างนอกลงไปฮะช่องตรงเนี้ย เนี่ย มันก็เลยมีแกบอยู่นิดหนึ่งเห็นไหม โดยปกติลำโพงทั่วไปฮะบ่าอันนี้ บ่ามันจะเท่ากันตัวยึดสกรูอะ เนี่ย ฮะมันจะยึดตรงสกรูอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องไว้อุดลมไม่ให้มันรั่วแต่ไอเนี่ยฮะ บ่ามันต่ำกว่าไงเห็นไหม ตรงที่ยึดสกรูอ่ะมันก็เลยมีช่องว่างครับทำให้ลมมันรั่วเมื่อกี้อ่ะมันก็เลยดังแคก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  <laughs> ผมก็เลยไปทำใหม่แม่งเลยเสียเวลาเลยก็เลยไปทำให้มันตรงสูตรของมันครับโดยการ ยึดลำโพงจากด้านในออกไปข้างนอกครับนี่ ทีนี้ผมก็ยึดจากข้างในแล้วเห็นไหม เนี่ย เห็นหัวสกรูไหมเนี่ย ผมยึดจากข้างใน ออกไปข้างนอกเลยเนี่ย ยึดไปเลย ทีนี้ลำโพงมันก็เลยจะอยู่ข้างในแล้วผมก็มองว่ามันก็จะได้ดีระดับหนึ่งมันจะได้มีช่องว่างระดับตรงเนี้ยช่องว่างแก็บเพื่อว่าจะได้ปิดผ้าหน้าตู้ให้มันดีๆหน่อย โอเคเดี๋ยวเรามาลองเสียงกัน ดูกันอีกสักรอบหนึ่ง ครั้งนี้คงไม่น่าแหกแล้วแหละ ระดับผมขอหน้าแหกครั้งเดียวพอครับ โอเคครับประกอบคืนอย่างเดิม สูตรนี้มันต้องตึบๆแน่นอนใช้เวลาประกอบตั้งนาน โอเคขออนุญาตไขสกรูกันแป๊บหนึ่งครับ ว่าเสียงมัน ว่ามันจะเป็นอย่างไร เมื่อกี้ก็ไขไปรอบอย่างเงี้ยไขเข้าๆออกๆอยู่นั่นแหละ เกลียวมันจะเสียไปหมดแล้ว ขออนุญาตไขแป๊บหนึ่งไขแป๊บหนึ่ง พอดีสว่าน ไขควงไฟฟ้าก็ไม่ได้เอามาครับขี้เกียจแกะมันอยู่ในกล่องเอาแบบมือหมุนไปก่อนนั่นแหละ ลมก็ไม่รู้ว่ารั่วหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเช็คกัน ลำโพงผมยังมีอีกหลายตัวเลยนะที่ยังไม่ประกอบอะพวกคุณอยากจะให้ผม ทำสูตรไหนจะให้ผมลองแกะสูตรเก่าๆมาโบใหม่ก็บอกมาแล้วกันตอนนี้ผมก็ ค่อยๆทยอย เอาตัวเก่าๆมาโมใหม่อยู่นะยังไม่ได้ประกอบใหม่เพิ่มเติมเลยตอนนี้เอาตัวเก่าๆมาโมให้เสียงมันดียิ่งขึ้นก่อน ส่วนงบประมาณตู้นี้ผมว่าให้ไม่เกิน 1,500 บาทหรอก ตู้นี้นะ ไม่เกิน 1,500 ครับในการประกอบสูตรนี้ ข้อดีของสูตรนี้แบตอืดแน่นอนครับเพราะว่าลำโพงน้อยครับแค่2ดอก ลำโพงแค่2ดอกเองแล้วก็แบตผมมีถึง8ก้อนอยู่ภายใน มันก็เลย จะต้องอึดแน่นอน เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะว่าตู้ผมอุดลมรั่วดีมันหรือไม่ดีอะ ถ้าอุดดีนะผมกดดอกเบสเข้าไปอะไอ้ดอกไอ้ passive ตรงเนี้ยมันต้องกระพือแต่นี่ไม่กระพือเลยวะ เดี๋ยวดิกระพือวะ นิดหนึ่ง <laughs> ยังแสดงว่ายังอุดไม่ดีครับมันก็กระพืออยู่นะแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ คือคิดว่า มันมีลมรั่วแน่นอนถ้าเป็นสูตรดีๆอ่ะผมเอามือกดไปเนี่ยปั๊บ ไอเนี่ยเด้งขึ้นมาค้างเลยแหละ แต่ไม่เป็นไรครับงาน DIY ของผมมันก็คงได้แค่นี้แหละ โอเคมาลองเสียงกันเลยดีกว่า ด้วยเพลง Aaron Walker ครับผม เติบเติบกันไปเลย ให้ลั่นกันไปเลยครับให้ชาวบ้านด่ากันเลยครับตอนนี้ก็เวลาอยู่ 11:55 น.ก็คือ 5 ทุ่ม 15 นาที 5 ทุ่ม 15 นาทีแล้วนะครับ ให้มันลั่นกันไป เป็นไง เสียงลมรั่วตรงไหนวะ มีลมรั่วอยู่นะครับอันเนี้ย มันเลยถึงยังดังแฟดแฟดแฟดอยู่แต่ไม่ต้องห่วงครับไอ้แฟดแฟดเนี่ยเดี๋ยวเอาเสียงแหลมกบ เดี๋ยวเสียงแหลมมันจะกบของมันเอง เปิดแหลมหน่อย เป็นไง เสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ลองฟังนะ ขอให้พลาสติกพังกันไปเลย <laughs> แต่ว่าเอาความเป็นจริงเราก็ไม่มาเปิดกันขนาดนั้นหรอกเราเปิดให้มันไพเราะไพเราะกันแล้วกันนะ ว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหน เสียงก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ถือว่าเบสใช้ได้อยู่นะถ้าเปิดเบาๆนะ เนี่ย แต่ว่าแหลม ผมว่าเบสมันดีอยู่แต่ว่าเสียงกลางมันไม่ค่อยออกเหมือนออร่าครับ เพราะว่าออร่าได้เสียงกลางด้วยผมชอบออร่ากว่า <laughs> คือพอมาใส่ดอก HK แล้วมันมีแต่เบสกลางไม่ค่อยมีเลยอะ ฟังดูไหม เนี่ยแหลมผมก็เปิดไปสุดแล้วนะ แหลม ฟังกันอีกรอบหนึ่ง โอเคนะ โอเคเดี๋ยว ลองเพลงเสียงพิณกันบ้างครับแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยขวัญใจคนขายแรงแล้วกันสเต็ปผม เสียงอย่างเงี้ยมันจะเป็น ประมาณนี้นะ ฟังเสียงพิณกันสักหน่อยเพื่อว่าจะได้ฟังดนตรีครับ ว่าจะเป็นประมาณไหน อันนี้จะเป็นเสียงพิณนะเพลงเสียงพิณนะ ก็โอเคนะ แต่ว่าลมมันยังรั่วอยู่นะเดี๋ยวค่อยไปไล่ว่ารั่วจากตรงไหน อาจจะรั่วจากแหลมก็ได้ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้ เสียงพิณโอเค เดี๋ยวจะให้ลองเพลงขวัญใจคนขายแรงกับอีกเพลงหนึ่งเพราะว่าขวัญใจคนขายแรงมันมีเสียงคนร้องไง ขวัญใจคนขายแรง เพลงนี้มันมีเสียงคนร้องครับก็เลยเอามา test เสียงกลางได้อยู่ว่าเสียงกลางจะเป็นประมาณไหน
พี่ยังยืนมองส่งน้องลับตาเข้าไป สองเราต่างเป็นแรงใจ ความหวังแม้ไกลสู้ทน แรงงานจนจนของคนก่อสร้าง
ถ้าอุดไอ้นี่ไปด้วยเดี๋ยวดูนะ
จับมือน้องเดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนาชินชารุค่าของคน
โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทนขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน ทุกภัยเข้ามาเผชิญ
ก็โอเคนะก็เป็นประมาณนี้แหละครับ
อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล ตราบใดบนฟ้า ตะวันสาดแสงส่องไป
พอเสร็จแล้วก็จะมีหูหิ้วมีอะไรก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
ความหวัง แสนไกล คงใกล้เข้ามา
โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ
สัก
โดยรวมแล้ว เดี๋ยวขอฟังอีกสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าผมมองว่าผมยังชอบเสียงของออร่ามากกว่าครับ มันจะอาจด้วยเพราะว่าไอ้ลำโพงออร่ามันเป็น full range ไง full range ที่มันออกแบบมาเห็นไหมเป็นแม่เหล็ก2ชั้นน่ะเพราะว่าไอ้ชั้นที่2นี่แหละมันคงจะออกแบบมาเพื่อช่วยเสียงกลางเสียงแหลมอะไรของมันน่ะ ผมเลยมองว่าออร่า เสียงมัน โอเคกว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันดิเดี๋ยวเพราะว่ามันไม่ได้เทียบกันไงแต่ว่าเท่าที่ผมประกอบดูอะ แล้วก็ลองฟังดูผมว่าผมชอบเสียงออร่ามากกว่านะไอ้ตัวนี้มันได้เบสหนักกว่าก็จริงแต่ว่ามันเสียงกลางมันน้อยกว่าครับเสียงกลางมันน้อยกว่าออร่ามันจะได้ทั้งกลางทั้งแหลมเลยนะแต่ว่ามันแค่10 วัตต์ไงอันนี้มัน แหลมมันอาจจะได้น้อยกว่าครับแต่ว่ามันได้แหลมอันนี้มาช่วย ก็ยังไงก็เดี๋ยวใครมีก็ลองไปลองดูแล้วกันครับพอดีผมประกอบได้แค่ทีละตู้ก่อนหน้านี้ผมก็ลืมเทียบเสียงไว้ก่อนว่าประมาณไหน โอเคนะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับผม